มาเรามาดูกันว่าจากความเดิมตอนที่แล้วที่นางเอกกับพระเอกเขาทะเลาะกัน แล้วใน อี พี ใหม่เนี้ยพระเอกจะใช้แผนการอะไรในการง้อนางเอกค่ะ ถ้ายังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่า ต่อมานางเอกได้เห็นพระชายากับรัชทายาททะเลาะกันอย่างหนัก นางจึงได้ถามความจริงจากฮองเฮา และฮองเฮาก็ได้เปิดเผยว่า แท้จริงแล้วอ่ะรัชทายาทรักกับหลิงจินมาก่อน แต่เพราะว่าฮ่องเต้เคยมีสัญญามั่นหมายกับตระกูลของพระชายา พวกเขาจึงต้องแยกทางกัน และหลิงจินจึงได้ไปแต่งงานกับใต้เท้าเหลียง ต่อจากนั้นอยู่ดีๆ ขันทีก็มาบอกนางเอกว่าแย่แล้วเกิดเรื่อง เพราะตอนนี้ฮ่องเต้รู้เรื่องแล้วที่พระเอกไปจัดการแปดตระกูลเพื่อนางเอก ฮ่องเต้จึงได้สั่งโบยพระเอก ซึ่งนางเอกก็รีบไปขอร้องแทนเขา แต่พระเอกที่ยังงอนอยู่ก็เลยพูดถากถางนางว่า เขาจะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่ต้องมาสนใจ เขาก็คือเขา เจ้าก็คือเจ้า เขามีโทษเขาจะรับเอง มีแค้นเขาก็จะชำระเอง ซึ่งจริงๆแล้วนี่มันคือคำพูดของนางเอกเลยนะ ที่ก่อนหน้านี้นางบอกว่านางคือนาง นางไม่ได้ใช้ชื่อว่าภรรยาของหลิงจือเซิ่ง นางเอกได้ยินพระเอกพูดแบบนี้แล้วก็รู้ตัวเลยว่าตัวเองทำผิดไปแล้ว ที่ไม่ควรพูดจาตัดเยื่อใยกับเขาแบบนั้น แต่ไม่ว่าอย่างไรพระเอกก็จะต้องโดนลงโทษ โดยการลงโทษโบยหนึ่งร้อยไม้ และนี่มันก็คือแผนการของฮ่องเต้ ที่เขารู้ว่านางเอกดื้อด้านหนักไม่ยอมฟัง แล้วก็ไม่ยอมเปิดใจกับลูกชายบุญธรรมของเขาสักที เขาจึงแกล้งลงโทษพระเอก เพื่อให้นางเอกร้อนจนขาดใจ และก็ได้ผล พระเอกเจ็บตัวจริง ส่วนนางเอกร้องไห้ฟูมฟายแล้วก็บอกว่าต่อไปนี้นางจะมอบใจให้กับพระเอก มีอะไรนางจะบอกเขาก่อน จะไม่คิดทำอะไรคนเดียวอีกแล้ว ฮ่องเต้ได้ฟังดังนั้นก็ดีใจที่แผนการของเขาสำเร็จสักที แต่ก็ต้องสงสารพระเอกนะที่ต้องมาเจ็บตัวจริง เพราะโดนโบยไปหลายทีเลย ซึ่งจริงๆแล้วพระเอกก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่ามาก เพราะตกดึกนางเอกแอบมาหาเขาในห้อง พระเอกก็แกล้งหยอกนางว่าทำไมนางเห็นเขาเจ็บแล้วจะต้องเจ็บปวดใจด้วย นางเอกเลยให้คำตอบเขาด้วยการจุ๊บเหม่งเขาไปหนึ่งที แต่แค่นั้นไม่พอ พระเอกได้มองตาของนางเอกแล้วก็เริ่มจูบนางก่อน ซึ่งเขาเลยคิดว่าการเจ็บตัวครั้งนี้คุ้มแล้ว สรุปนางเป็นห่วงเขาจริงๆ เพราะว่านางร้องไห้จนจะขาดใจ เมื่อพระเอกถอนจูบเขาก็บอกว่าเรื่องแบบนี้ควรทำหลังแต่งงานไม่ใช่หรอ ส่วนนางเอกก็เขินไปเหมือนกันนางเลยบอกว่าจริงๆแล้วต้องเป็นนางไหมที่เป็นฝ่ายพูดคำนี้ก่อน พระเอกจึงแกล้งหยอกไปว่างั้นข้าขอจูบนางอีกทีได้ไหม แล้วค่อยสลับให้นางพูดก่อนก็ได้ พอเอ้ยแหมได้คืบจะเอาศอก คนดูบิดหมอนเป็นเกลียวกันแล้วนะ ส่วนนางเอกก็รู้ทันเขานางเลยบอกว่าฝันไปเถอะ จากนั้นนางเลยแก้เก้อด้วยการป้อนยาให้กับเขา นางก็คอยเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ถามว่ายาขมหรือเปล่า พระเอกจึงตอบว่าหวาน แล้วก็มองหน้านางเอกไปแล้วก็กินยาไปหวานจนน้ำตาเรียกพี่แล้ว พระเอกมองตานางเอกขนาดนี้ คืนนี้ควรจะเป็นคืนเข้าหอไปเลยดีไหม จากนั้นนางเอกก็เพิ่งมารู้ว่าแท้จริงแล้วพระเอกเคยเจอนางครั้งแรกในงานโคมไฟ ตอนนั้นนางยืนอยู่กลางถนน ผู้คนในงานมากมาย แต่พระเอกกลับมองเห็นนางแค่คนเดียว แล้วเขาก็รู้ตัวเลยว่ารักแรกพบดังรู้จักกันมาเป็นหมื่นปีมันเป็นยังไง เขารู้เลยว่าเขาจะมีแค่นางเพียงคนเดียวเท่านั้น โธ่เอ้ยพ่อคุณใครสอนเนี่ย ตอนที่พระเอกเป็นทหารก็ไม่น่าจะมีใครสอนจีบสาวแบบนี้นะ แล้วเขาไปเอา skill นี้มาจากไหน หวานจนน้ำตาลเรียกพี่แล้ว ต่อมาแม่ของนางเอกก็แอบบ่นคิดถึงนางเหมือนกัน ถึงแม้นางจะเข้มงวดกับนางเอกแค่ไหน แต่พอไม่ได้เจอหน้าลูกสาวนานขนาดนี้ นางก็อดเป็นห่วงไม่ได้ หลังจากนั้นพระเอกก็ดำเนินการแผนต่อไป เพราะแท้จริงแล้วทุกอย่างที่เขาทำมันมีเหตุผล ที่เขาไปบุกถึงฝ่ายตรวจการ แล้วก็ลงโทษขุนนางพวกนั้น หนึ่งคือแก้แค้นให้กับนางเอก สองคือเขาจะไปขโมยหลักฐานเรื่องคดีเมืองเดียวดาย เพราะว่าในตอนนั้นที่มีควันพิษเกิดขึ้น ทหารทุกนายถูกบันทึกว่าตายเพราะว่าโดนควันพิษ ซึ่งจริงๆแล้วทหารพวกนั้นตายด้วยคมดาบ เรื่องนี้มาพิสูจน์ได้เพราะว่าม้าทหารที่พาไปด้วยไม่ได้ตาย ม้าพวกนั้นมีการบันทึกว่าได้กลับมาที่ค่ายทหาร ตอนนี้ถ้าเกิดเขาจะเอาผิดเสี่ยวเย่โหเขาจะต้องมีหลักฐานมัดแน่น เพราะว่าเสี่ยวเย่โหคือพี่ชายของพระสนมเย่ ซึ่งพระสนมเย่ก็เป็นที่โปรดปรานของฮ่องเต้ด้วย พระเอกจึงได้ใช้แผนการทูลให้องค์หญิงห้าได้เข้าไปแต่งงานกับลูกชายคนเล็กของเสี่ยวเย่โห เขาจะได้ดำเนินแผนการต่อไปได้ หลังจากนั้นในวังหลวง พระชายาชูก็บังเอิญเจอกับหลิงจินคนรักเก่าของรัชทายาท เธอจึงกลั่นแกล้งหลิงจินด้วยการส่งภาชนะของรัชทายาทไปให้หลิงจิน จนทำให้หลิงจินทะเลาะกับสามี เพราะว่าใต้เท้าเหลียงสามีของเธอขี้หึง พอไม่พอใจก็ตบตีหลิงจิน จนตอนนี้เธอเหมือนตกนรกทั้งเป็นที่แต่งงานกับคนผิด แต่แล้วเรื่องราวที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อพระเอกได้มารายงานต่อรัชทายาทว่าใต้เท้าเหลียงสามีของหลิงจินถูกฆาตกรรม และผู้ต้องสงสัยคือหลิงจิน เพราะว่าสามีของเธอตายในยามอู่ รัชทายาทจึงได้เปิดเผยว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ารัชทายาทแอบนัดพบกับหลิงจินในยามอู่ แล้วแบบนี้เธอจะเป็นคนร้ายไปได้ยังไง แค่นั้นแหละความจริงก็กระจ่าง พระชายาจึงร้องไห้ฟูมฟายแล้วก็บอกให้รัชทายาทไปแต่งงานกับหลิงจินเลยสิ รัชทายาทก็ไม่ไหวเหมือนกัน เขาได้เปิดเผยว่าตลอดเวลาเขารู้นะว่าพระชายาแอบส่งของส่วนตัวของเขาให้กับหลิงจิน โดยแอบใช้ชื่อของเขา เพราะแบบนี้เองหลิงจินจึงถูกสามีตบตีมาตลอด และชีวิตการแต่งงานของเธอก็ไม่เคยราบรื่นเลย รัชทายาทจึงจะไปขอต่อฝ่าบาทเป็นพยานให้กับหลิงจิน ซึ่งฮ่องเต้ก็โกรธเป็นอย่างมาก เขาจึงสั่งให้พระเอกไปตามสืบเรื่องนี้ นางเอกจึงขอตามไปด้วย เพราะเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความรู้สึกของฮองเฮาและก็รัชทายาท นางขอยื่นมือเข้าช่วยเหลือ เพราะว่าตอนนี้ในวังหลวงต่างก็ซุบซิบนินทาว่ารัชทายาทแอบลอบคบชู้กับภรรยาของขุนนางในราชสำนัก เมื่อพวกเขามาถึงบ้านสกุลเหลียง พระเอกก็เรียกชายทุกคนในตระกูลนี้ไปรวมตัวกัน ส่วนนางเอกก็ไปช่วยหลิงจินที่กำลังจะถูกฮูหยินผู้เฒ่าเฆี่ยนตี เพราะว่าคิดว่าเธอคือฆาตกรฆ่าลูกชายของตัวเอง และแล้วหยวนฮูหยินแม่ของคุณชายหยวนก็ปรากฏตัว เพราะแท้จริงแล้วเธอคือลูกสาวของภรรยาเอกสกุลเหลียงที่แต่งงานออกไปแล้ว ส่วนฮูหยินผู้เฒ่าเป็นแค่สาวใช้เมียเก็บของพ่อเธอ ที่เป็นตำแหน่งขึ้นมาเป็นใหญ่ในตระกูลเหลียงก็เท่านั้น คุณชายหยวนก็ตามมาสืบคดีนี้ที่นี่เหมือนกัน ตอนนี้หยวนฮูหยินได้สืบหาเรื่องราวจากหลิงจิน จนได้เรื่องราวว่าหลิงจินได้ให้สาวใช้ใส่ชุดของตัวเอง เอาข้าวเข้าไปให้เหลียงซ่านสามีของเธอ แล้วก็ออกมาโดยที่ตอนนั้นเหลียงซ่านยังมีชีวิตอยู่ แต่ทำไมตอนหลังเหลียงซ่านจึงได้กลายเป็นศพ เธอก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนทางด้านพระเอกเขารู้แล้วว่าคนร้ายที่อยู่เบื้องหลังก็คือเจ้าเมืองเหลียง ลูกเลี้ยงของตระกูลนี้ที่เจ้าเมืองเหลียงได้พูดจายุแยงนายท่านสามเหลียงเสีย น้องชายแท้ๆของเหลียงซ่าน ให้ไปฆ่าพี่ชายอย่างเหลียงซ่านซะ แล้วก็โยนความผิดให้กับหลิงจิน เหลียงเสียก็จะได้ขึ้นเป็นใหญ่ในตระกูล เพราะในตอนนี้ไม่มีบุตรชายคนไหนแล้ว ส่วนนางเอกก็ถูกเหลียงเสียจับเป็นตัวประกัน เพราะเหลียงเสียกลัวความผิดเลยจะเอาตัวนางเอกแลกกับความปลอดภัยของเขา พระเอกเห็นเป็นแบบนี้แล้วก็แทบเป็นบ้า เขาเลยบอกว่าเขาจะฆ่าผู้หญิงผู้เฒ่าซะ หากเหลียงเสียไม่ปล่อยตัวนางเอก แต่ว่าเหลียงเสียก็ไม่สนใจแม่ของตัวเอง เขาเห็นแก่ตัวเกินกว่าจะรับไหว ณ ขณะนั้นพระเอกเลยใช้มีดบินเฉือนมือของเหลียงเสียซะ จนนางเอกหลุดรอดออกมาได้ และสุดท้ายเหลียงเสียก็ถูกจับกุม ตอนนี้พระเอกก็เอาแต่ดุนางเอกว่า หากนางเป็นอะไรไปเขาจะอยู่ยังไง นางเอกเลยหยอกว่ามีเรื่องที่ทำให้ท่านกลัวด้วยหรอ ซึ่งคุณชายหยวนเห็นแบบนี้แล้วก็แทบมองบน เพราะเขาก็แอบอิจฉาในความรักของคู่นี้ซะเหลือเกิน ส่วนทางด้านเหลียงเสียสุดท้ายแล้วตอนที่ทุกคนไม่ได้ระวังตัว เหลียงเสียก็ถูกสังหารโดยเจ้าเมืองเหลียง เพราะเขาต้องการฆ่าปิดปากเหลียงเสียซะ เพราะคดีนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่การฆาตกรรมปกติ แต่คนที่อยู่เบื้องหลังต้องการทำลายชื่อเสียงของรัชทายาทในเรื่องการคบชู้กับภรรยาของขุนนาง จึงได้เกิดเหตุโศกเศร้าขนาดนี้ และพระเอกก็รู้ด้วยว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเจ้าเมืองเหลียงจริงๆแล้วก็คือเสี่ยวเย่โห เขาต้องการให้องค์ชายสามลูกชายของพระสนมเย่ขึ้นตำแหน่งเป็นรัชทายาทแทน จึงได้คิดแผนการชั่วนี้ขึ้นมา แต่พระเอกก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะพระสนมเย่คือคนโปรดปรานของฮ่องเต้ทางด้านพระสนมเย่ เธอรู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคือพี่ชายของตัวเอง ทั้งเรื่องเหรียญกระสาบปลอม เรื่องของตระกูลเหลียง หรือแม้แต่สงครามเมืองเดียวดาย ที่ในตอนนั้นมีควันพิษ มีทหารตายหมด แต่ว่าม้ากลับรอดออกมาจากควันพิษได้ และพี่ชายของเธอคนนี้เนี่ยแหละ ที่อ้างควันพิษแล้วก็ไม่ยอมส่งให้อ๋องเฉียนอัน ส่งคนเข้าไปช่วยสกุลหัว เลยเป็นเหตุให้สกุลหัวตายทั้งหมด เสี่ยวเย่โหเลยยอมรับว่าเขาเองผิดไปแล้ว แต่ที่เขาทำไปเป็นเพราะเขาต้องการให้สมเย่ขึ้นเป็นฮองเฮา แล้วก็ดันให้องค์ชายสามขึ้นเป็นรัชทายาท เมื่อพูดจบฮ่องเต้กับพระเอกก็ปรากฏตัว และแล้วความจริงก็เปิดเผยว่า แท้จริงแล้วพระสนมเย่ลวงให้เสี่ยวเย่โหพูดความจริงต่อหน้าฮ่องเต้ สุดท้ายแล้วฮ่องเต้เห็นแก่ตระกูลเย่ที่เหลือพี่น้องกันอยู่แค่สองคนคือพระสนมเย่กับเสี่ยวเย่โห เขาจึงละโทษประหาร แต่ก็ได้สั่งให้ถอนตำแหน่งเสี่ยวเย่โหทั้งหมด แล้วก็ให้ไปเฝ้าสุสานหลวงแทน ส่วนเผิงคุนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีเมืองเดียวดาย เขาจะให้พระเอกไปตามสืบต่อ ตอนนี้คดีทุกอย่างก็เริ่มกระจ่างแล้ว แต่พระเอกก็ยังคงหน้านิ่วคิ้วขมวดอยู่ นางเอกเลยได้แต่ปลอบใจแล้วก็ค่อยๆลูบคิ้วของพระเอกที่มันผูกกัน ตอนนี้พระเอกมีแค่นางอยู่เป็นเพื่อนเขาก็สุขใจแล้ว ส่วนทางด้านพระสนมเย่ เธอได้เปิดเผยว่าที่เธอหลอกพี่ชายของตัวเอง จนเขาต้องโดนลงโทษ เป็นเพราะว่าเธอทำเพื่อสกุลหัว แล้วก็ทำเพื่อพระเอก ตอนนี้เธออยากชดใช้ให้กับพระเอก แต่พระเอกก็ปฏิเสธแล้วก็บอกว่าเขาไม่ต้องการการชดเชยอะไรจากสกุลเย่ เพราะคนบางคนต่อให้ใช้ทางชีวิตก็ชดใช้ไม่หมด อ้าว เอาละสิ ตกลงแล้วพระสนมเย่มีเจตนาอะไรกันแน่ที่มาช่วยเหลือพระเอกขนาดนี้ ต้องไปตามกันต่อใน อี พี หน้านะคะ ว่าความลับนี้ตกลงแล้วมันจะเป็นยังไง ก็ถ้ายังไงก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่าค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย